เฮ้ยกูมานี่ถูกป่าวะ
ไอเวทมึงไม่ไปจริงเหรอ
ไม่ไปครับ ลุงงอมมั้ยป่ะเนี่ย
งอมไกเฮียแล้วกูไม่งอมหรอก อยู่ที่นี่ไม่มีทางลุ่งนะเว้ย
ต้องไปหานายกหรือเปล่า
ต้องนายกครับนายก
นายกครับลุง
นายก
ครับ
มาเลยเหรอ
ก็น่าจะเป็นงั้น
พี่ไปเป็นนักแข่ง ซี เอส โก พี่
เออ
ไม่ไหวแล้วรีเฟกตามเขาไม่ทันแล้วเดี๋ยวนี้
สู้ๆครับพี่ ขอกำลังใจช่วยครับ
อะไรเวท
จ้าผมรับตังค์นะพี่จะตีไม้
ต่อเรื่องอะไร
เดี๋ยวแบ่งแบ่งให้
เออพาคนมาออกแก๊งครับ
สามศูนย์เก้าพี่แบ่งผมเยอะสุดนะ
มาให้ใครเลย
เออใครออกแก๊งหาไข่หวานเลยครับ
กี่คันที่มีหกคันเอง
ใครออกแก๊งหาไข่หวานเลยครับ เวท
อะไรพี่โจ
เวทมีอะไรบ้างแล้วของอะ
อะไรทำไม
อาวุธอะ เดี๋ยวพี่ช่วยดันหรือเปล่าพี่ช่วยดันไหม
ไม่เอาผมแค่นี้แหละ
เอาแค่นี้ใช่ไหมเอ้ย
ไอออน ไอออน
ว่าน้อง
กูไปไล่ขอของมาไม่มีใครให้เลย คนที่จะไปอะ ขอทุกอย่างอะอะไรเหลือกูขอไม่มีเลยเฮีย
กระเป๋าเบอร์อะไร
ฮะไม่เอา อ้าวเหมือนมึงจะออกนะนี่มึงออกไหมสรุปอะมึงบอกไม่เขามึงบอกเขาไม่รู้เนี่ย มึงออกไหมสรุปอะ
ว่าต้องไปแล้ว
มึงบอกเขาดิ มึงบอกเขาดิ มึงบอกเขาดิ
ลุงครับ
ว่าไงอ้อน
ผมก็ไปด้วยนะครับลุง
เออ มึงไม่ลาพ่อมึงเหรอ
ไปครับลุง
ไอตีไง
เขาไม่อยู่ให้ลาแล้วดิ
เออ ไปดิ
ไม่แต่เดี๋ยวเข้ามาลาได้
ลุงจะคิดถึงผมไหมเนี่ย
อะไรนะ
ลุงจะคิดถึงผมไหมเนี่ย
คิดถึงทุกคนแหละเอาเหนื่อย
ครับลุง
เอาดีกวนตีหรือเอาจริงรีบไปสัตว์
ครับ
เข้ามาบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็งาน ส่วนใหญ่ก็งาน
เข้ามาพี่พี่ Infinity Cat
อยู่ตู้แก๊งหมดแล้ว
ไอเวทไม่ไปจริงเหรอ
อยู่กับพี่ทีม
ไปกันหมดแล้วเนี่ย
อะไร ไม่ไป
ใช่เหรอ
เออ
ไปกันหมดเลยนะไม่เหลือแล้วนะเนี่ย
เออ
พิงอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยพิงอยู่ไหนวะ
มันนั่งงอมตอนหลังเนี่ยนะ
แต่
พี่พิงพี่พี่พี่เอาแอปตันไปไป ไปให้ไอ้เต๋ยก่อนใช้ก่อนก็ได้
พี่ไม่ไปเหรอพี่มาเดียพี่ชาย
พี่ขอใช้มาเชยแดงให้คุ้มอ่ะ
อืม เพราะว่า
ทำไมอ่ะคนขอก่อนอ่ะ
เพราะเพราะว่า
อย่างน้อยพี่ก็ได้เล่นมาเชยแดงก่อนตาย
ขอก่อนมีสิทธิ์ก่อนปะ
เพราะว่า เพราะว่าไอ้เต๋ย
ไอ้แบร์
ไม่มีรถใช้
เออ ไปได้
เออ ไปไปแบ่งน้องมันก่อน
เออเวนเอ้ย
ทำไมวะ
เอาไปทำอะไรก่อน
ไทยคานก็เพิ่งเพิ่งได้ขับจริงๆจังๆเนี่ย อ้าว
ไปก่อนมึงรอถามพี่สม
ไม่ขอล่ะ ไม่ขอกันล่ะ เอ้า
เอ้า เดี๋ยวไอออนไปแล้ว
มาเป็นโรคขอต่อ
ออนก็ไปเหรอ
มันก็ไป
ใช่ใช่ใช่
ยังไงมึง
เอ้า เรื่องจริง
ไอ้เหี้ย
ยืมยืมรถอะไรมามีคน
อะไรไอ้คนยืนเมื่อกี้ไม่ใช่ไอ้ปื๊ดเหรอ
ถ้าเขาไม่รู้ไงก็เดี๋ยวกูไปถามพี่แก๊ป
ที่ยืนที่หน้าบ้านอะ
Hey, wake up.
ก็กูไปถามพี่แก๊ปเนี่ย
ขอก่อนผิดว่างั้น
ไม่ผิดแต่เอามาแบ่งใช้บ้างไอ้เหี้ยกูมีหลาย
มีใครไปบ้างครับมาไม่ทัน
เขาจะเป็น
โอ้เยอะครับ
คนขอไปหมดแล้วพี่เป็น
เออเนี่ยก็คนขอหมดแล้วไง
ไม่พอเข้า
เออก็เหมือนกัน
ใช่มันมันออกมันออกได้เลยมันยังไม่ได้คุยทีซีเลยมันนี่มันตีนอกทีซี
สี่ร้อยโล
อยู่กับแก๊ง
ใช่ใช่
หมดแล้วนายช้าไป
อ๋อออก
ใคร
ออกเลยครับ
ใครปล่อย
ออกเลยไม่
รถตูดแล้วไม่มีสเก็ตบอร์ดนะ
ไม่มี ไม่มี
พี่ก็จะเข้าตอนนี้เลยเหรอ
ออก
พี่พิงมีแล้วเหรอ
สามหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ
มีแฟชั่น
ใช่แต่ผมจะตามไม่หลุยมา
ไม่เคยงกได้รถ
หลุยมันบอกพี่เหมือนกันใช่ปะ
พี่พิง พี่ไม่มีไม่มีสเก็ตบอร์ด
เรื่อง จริงนะเว้ยไม่เคยงกยืมมาไม่ได้ใช้อ่ะ
พี่แก๊ปพี่พิงปะที่ไม่มีรถอ่ะไอ้ที่ไม่มีสเก็ตบอร์ดอ่ะ
มี
พี่มีเหรอ
พี่พิงขอขอกุญแจตั้นนะ
เล่นอะไรนะแต่ใช้ถ้าไม่ตายไงแก๊ปจะร้องอะไรเงี้ยมันอะ
ให้สงสารมันด้วยมันไม่มีรถ
อะไรนะเรียกอะไร
ห้าแปดเก้า
ขอที
ห้าแปดเก้าได้ยินไหม
แล้วเวทละเมื่อไหร่เสื้อน่ะสติ้งอีกลิต
เสื้ออะไรพี่ขอบคุณครับห้าสิบบิต
ลุงครับลุง
เออ
ขอบคุณมากนะครับ
ไม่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 มีใครสงสารผม
เออไว้ไว้เจอกัน
วิ่ง
ไว้เจอกันไว้เจอกันไว้เจอกัน
ลุงขอบคุณมากมากนะครับ
ไม่สงสารผมบ้างเหรอผมขับแต่ อาร์ แปด อะทุกวันอะ
ไปให้ไกลไปให้ไกล
ใช่
หมายถึงลุงอ่ะหมายถึงลุงไล่พวกมึงไปให้ไกลไป
มึงก็ไปให้ไกลเออไปให้ไกลกว่ากูอ่ะแค่นั้นแหละ
ขอบคุณมากรอเชียร์นะเว้ยเธอ
เออ
ขอบคุณทุกคำ
สู้ครับน้อง
ลำโพงไปจริงๆเหรอวะ
เออว่ากันน้องว่ากันว่ากัน
จะเป็นลำโพงละลำโพงอันใหม่วะ
มีครับลำโพงใหม่มันไม่ได้ไม่ได้แบ็คนะ
อยู่กับแก๊ง
ไปไปส่งมันเรือดีกว่าไปไปเอาเรือให้มันสักลำไปไปไป
เปิดเปิดเบิกเรือเปิด
ไปไปเบิกเรือไป
ไม่ไม่มีเรือล่มใช่ไหมครับลุงอันนี้ทำไมไม่ให้นั่งเครื่องบินไปครับ